ไปเจรจาไม่มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะให้เขาคุยยังไงอ่ะท่านบอกดิ
ท่าน เงื่อน ไขที่ผมไปเนี่ยผมถือเงื่อนไขของกองทัพบกไป6ข้อก็อยู่ในนั้นกองทัพบกทราบนะครับท่านถามดูนะครับไม่จำเป็นต้อง
คืออะไร การถอนอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนปรับกำลังพลเรียกร้องให้กัมพูชารับผิดชอบที่เขายิง
ทำไม ท่านใจเย็นท่านใจเย็นท่าน
ประชาชนของเราท่านยื่นเงื่อนไขไปไหม
ใจเย็นๆคิดถึงผลประโยชน์ประเทศชาติและกองทัพบกที่ออกมาพูดเนี่ยได้มาเสนอเนี่ยก็คือเสนอในเงื่อนไขที่เรารับได้ที่จะอยู่แล้วก็เจรจากันต่อนะครับทั้งหมดของกองทัพบกโดยที่รัฐมนตรีกลาโหม รักษาการอยู่ด้วยเนี่ยผมได้เสนอนี้เข้าไปในที่ประชุมซึ่งก็ที่ประชุมก็ยอมรับแล้ว 6-7 ข้อที่รัฐมนตรีที่ทางกองทัพบกและก็ทางกองทัพเสนอมาเนี่ยอยู่ในนั้นหมดครับก็ท่านลองไปถามข้อ
เพราะรัฐบาลกดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะภาษีของทรัมป์อะค่ะมันเกี่ยวไหม
นี่ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดัน
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ต้องถามแล้วมันจริงไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องภาษีท่านมาชี้แจงก่อนค่ะว่าที่ท่านตัดสินอย่างเงี้ยเพราะเรื่องภาษีของทรัมป์
ผมพอแล้วครับไม่คุยกัน